สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Singto Go Round นะคะ วันนี้สิงห์อยู่ที่เชียงใหม่จากที่กาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงของชาวเชียงใหม่นั่นเองจ้า เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นที่ที่ผู้คนหนาแน่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ขออนุญาตใส่หน้ากากนะคะ ในการดำเนินรายการเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโควิดนะจ๊ะ เอาละค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการมาเดินที่กาดหลวงนี้นะคะ แล้วก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งของรัฐบาลจ้ะซึ่งตอนนี้ในแอปเป๋าตังของดิฉันเนี่ยได้เติมเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เติมไป150ก็คือฉันสามารถใช้เงินทั้งหมดเนี่ย300 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะได้จะเป็นของกินมากกว่าเนาะเพราะว่า
ถ้าเป็นของที่แบบพวกเสื่ออะไรเงี้ยพวกเทียนไขก็คงไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าจะซื้ออะไรดีเนาะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดินไปเดินมานะจุดนี้คิดว่าน่าจะต้องได้ของกินแล้วล่ะ ร้านแรกที่เราจะมาถึงนะคะ ก็คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้จ้า ผู้คนมากมาย เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ25 บาทจ้าจาก150 บาท ว้าว จริงๆตรงนี้ฉันต้องซื้อ2ถุงก็ดีเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อใหม่ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งกาดวโรรสกันบ้างว่า มีอะไรบ้างที่เราซื้อได้ ซื้อทองได้ไหมวะคนละครึ่งเนี่ยไม่ได้หรอกมั้ง ให้พี่เข้าไปก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะคะ อ๋อรถมากมายผู้คนมากมายทุกคน เอาละฮะ ตอนนี้ก็มาถึงกาดวโรรสแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในกาดวโรรสแล้วนะคะ เป้าหมายแรกที่ฉันเห็นแล้วเนี่ยก็คือร้านแหนมปลาย่นค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะแหนมปลาย่นเป็นแหนมชีวภาพหูหมูค่ะ
อ๋อนี่
เขามีสูตรอะไรบ้างคะมีหูหมู
มีหูหมูแล้วก็มีธรรมดาครับ
กับธรรมดานะคะ
ใช่ครับธรรมดาก็คือจะเป็นมันจะเป็นหนังล้วนๆครับแต่ว่าหูหมูมันจะสไลด์หูเข้าผสม
อ๋อ ครับงั้นเอาธรรมดา1อันแล้วก็
หูหมู
หูหมู1อันค่ะ
นะครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วนะคะแหนมค่ะ แหนมปลาย่นนะคะ2ชิ้นนะคะรวมเป็นเงิน40 บาทจาก80 บาทนะคะก็ถือว่าโอเคนี่ฉันใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ใช้เงินไปอยู่ที่65 บาท Oh my gosh จาก300 บาทฉันใช้ยังไงหมดเนี่ย คุณผู้ชมด้านหลังนะคะก็จะเป็นร้านไส้อั่วดำรงค่ะที่เป็นแบบที่ฮอตฮิตของนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วเราก็กินไส้อั่วบ่อยมากก็เลยจะขอข้ามไปก่อนนะคะเพราะว่าดูคิวสิคะคนเยอะเหลือเกินคุณผู้ชม แต่ว่าอร่อยจริงนะคะไส้อั่วดำรง เท่าที่ดูนะคะคุณผู้ชมร้านส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารและขนมของกินของฝากอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรากำลังเดินหาว่ามีร้านอ๋อนี่ไง ร้านเสื้อผ้านี้ก็ร่วมคนละครึ่งนะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างตึ๊ดๆๆๆๆๆๆส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงค่ะก็ต้องข้ามไปก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่านะคะว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง จริงๆก็ยังอยากได้ของกินเพิ่มเติมนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงมาอีกรอบแล้วกันเนาะ ไปค่ะชั้น2ค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจแล้วนะคะก็คือ เครื่องสำอางจ้า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องสำอางกันดีกว่านะคะว่า ใช้คนละครึ่งได้หรือเปล่า นี่เลยใช้ได้แน่ๆเลยร้านนี้ เดี๋ยวเรามาเลือกชมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะได้แป้งทาเต่าแล้วก็ทาแบบกันเท้าเหม็นนะคะซื้อไปฝากใครก็ตามนะคะกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นซากุระแล้วก็สีผมน้ำตาลเข้มทองแดงว่ะยี่ห้อเบอรีน่านะคะขอบคุณนะคะพี่อ้อย
ขอบคุณเจ้า ยินดีเจ้า
สบายใจมากเลยได้เครื่องสำอางแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เครื่องสำอางสิแบบแป้งระงับกลิ่นกายคือถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบใช้โรลออนเนี่ยก็ใช้แป้งเนี่ยก็ดีนะคะแล้วก็น้ำยาสีผมเพราะว่า ดิฉันก็เริ่มมีไฮไลท์ธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยว จริงๆอยากไปเดินดูโซนเสื้อผ้าเล็กน้อยนะเนี่ยว่ามีแบบเสื้อเมืองเก๋ๆไหมแต่ว่าได้ข่าวว่าตอนนี้งบเหลือ70 บาทฉันว่าเรากลับไปซื้อของกินดีกว่ามาทุกคนซึ่งการแบบประหยัดคุ้มค่ากับเรามากกว่าเนาะ70 บาท70 บาทซื้ออะไรดีวะ70 บาท70 บาท เนี่ยจริงๆอยากได้แบบไส้อั่วดำรงนะแต่ว่าผู้คนมากมาย แล้วหรือตังก็อาจจะไม่พอด้วย By the way คุณผู้ชมคะฉันนึกออกแล้วล่ะค่ะมันมีอยู่ร้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่มีกิมมิคนะคะซึ่งเป็นร้านขนมหวานค่ะเขาจะอยู่ใต้บันไดนะคะ เมื่อกี้ เขาบอกว่าจะอยู่ ใต้บันไดเลื่อนขอเดินไปดูหน่อยสิ เนี่ยใต้บันไดเลื่อน ไหนวะ ฉันรู้แล้วค่ะว่าทำไมฉันหาไม่เจอ นางปิดค่ะคุณผู้ชมเสียใจมากเลยอ่ะ ฉันอยากกินทองหยิบทองหยอดร้านนี้ หาซื้ออย่างอื่นแล้วกันเนาะ เอาละค่ะคุณผู้ชมดิฉันได้เป้าหมายแล้วค่ะก็คือนี่เลยค่ะ ข้าวหลามจากดอยสะเก็ดจ้ามีไส้อะไรบ้างนะคะคุณป้า
มีข้าวเหนียวถั่วข้าวเหนียวงาข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวถั่วข้าวเหนียวงาข้าวเหนียวดำ
หวานมัน
สามอย่างนะหวานมันด้วย
และอันนี้ไม่มีน้ำตาลนี่เค็มมัน
อ๋อ เราควรจะกินแบบไม่มีน้ำตาลหรือว่ามีน้ำตาลดี มีน้ำตาลดีกว่าเนาะ <laughs> เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะกับการเดินช้อปปิ้งในกาดหลวงด้วยโครงการคนละครึ่งนะคะก็คือเราจ่ายเท่าไหร่วะ150แล้วก็รัฐจ่ายอีก150เป็น300นะคะสิ่งที่ได้มาวันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วงข้าวหลาม2กระบอก แหนมปลาย่น2อัน น้ำยาทำสีผมแล้วก็ แป้งทากลิ่นเต่า2อัน300 บาทว่ะ <laughs> เอ้ย150สิไม่ใช่300จ่ายเพียง150นะคะเอาละค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะวันนี้ singto go round ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ